เนาะ <laughs> หิวอะไรก็กินเนาะ แต่ข้าวเย็นยังไม่ได้กินนะคะ ยังค่ะ ยังไม่ถึงเลยนะคะ แต่ก็นะคะ ใกล้แล้วล่ะ เดี๋ยวก็คงจะมาถึง
เอ้าลุงพันธุ์น่ะคือนานมาเถอะเหรอ เครื่องจ้ะ
<laughs> โอ้
อ๋อ
ครับป้าจุ้ยขอบคุณนะคะ คุณอะไรเนาะเนี่ย ค่ะ เสียงน้องมินน้อย จ้า เสียงน้องมินน้อย <laughs> ไปหลบแล้ว <laughs> เข้าไปแล้ว เข้าไปหลบแล้วค่ะ เสียงมินน้อยจ้า คุณคุณสมคิดนะคะ คุณสมคิดปิ่นแก้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนงนุชค่ะ คุณพองพันธ์นะคะ สวัสดีนะคะ เข้าไปหลบแล้วมันหนาวบ่มินน้อย
ไม่หนาว
<laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ใช่ค่ะ โอ้ มินน้อยมารอรับเบ๊ะจ่อย <laughs> ค่ะ
ที่ที่เลยเลย
ป้ากลับมาถึงนานหรือยังคะ
ก็หนาวเหมือนกันนะ
ยังค่ะ ลุงป้ายังไม่ถึงนะคะ จะกลับกกอกวันไหน รอเพื่อนๆก่อนนะคะรอดูก่อนว่ามีงานอะไรอยู่ที่นี่
ค่ะ
ป้าเป็นกำลังใจให้นะคะ ตามไปดู ตามไปเหนือเนาะ น่าจะได้บุญเยอะ โอ้โห ค่ะ คุณป้าบรรลุค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประสิทธิ์นะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ไปแจกผ้าห่มกับลุง ป้าหรือครับ ไปเพิ่งมาค่ะ ไปเพิ่งมานะคะ แต่ว่าบ้านใกล้นะคะ บ้านใกล้ๆนี้ก็คงจะยังไม่รู้ว่าจะไปวันไหนนะคะ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อย ว่าเหนื่อยก็เหนื่อยเนาะ
มืดอยู่เลย
แต่คนขับนั่นแหละ โอ้ ขับป้าจุ้ยภูเรือนะคะ ไปแจกผ้าห่ม อืม
อันนี้ อันนี้
ไก่เนาะกันดารทำไมเราเป็น เอฟ ซี ถึงอิ่มบุญไปด้วย ใช่ค่ะป้าจุ้ยเนาะ ก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ก็อิ่มบุญไปด้วยนะคะ ก็มี ทั้งทีมแล้วก็ทั้ง YouTube ทั่วโลกนะคะ ก็ไปที่ไหนก็มี โอ้ ขึ้นไปบนดอยเนาะ ท่านนายกก็มารับนะคะ เราก็ไม่ได้ขึ้นไปเองนะคะ ก็มีรถเอามาถ่ายขึ้นไปเนาะก็คงจะเห็นคลิปเพราะว่าคลิปเยอะมากเลย ค่ะคุณอัธยุนะคะ สวัสดีค่ะ ยังค่ะ ยังไม่ถึงนะคะ ป้ายังไม่ถึงนะคะ คุณสมศรีนะคะ พุ่มชัยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณประสิทธิ์นะคะ ลุงกับป้าไปแจกผ้าห่มยัง ไม่มาเลยไปทางเหนือ <laughs> ก็มาไล่เลี่ยกันนี่แหละ แต่คงจะนะคะแวะแวะปั๊มเนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณพี่หอมใหญ่นั่งรถนานๆนะคะ ก็ โอ้ใช่ค่ะ คุณพี่หอมใหญ่ นั่งรถนานๆ โอ้เนาะก็ไกลเหมือนกัน แต่ตอนที่เราขึ้นเขานะคะ ไม่ เราก็ไม่ได้เอารถขึ้นเนาะก็มีรถนะคะ มาถ่ายผ้าห่มเนาะ พากันยกขึ้น โอ้ ระยะทางก็ไกลมากเลยนะคะ เป็นดอยเนาะเป็นดอย แล้วก็ บางช่วงบางตอนก็มีถนน คอนกรีตนะคะ บางช่วงบางตอนก็ โอ้มาแล้วนะคะ มาถึงแล้ว ทุกคนก็คงจะเหนื่อยเนาะ มาถึงก็พอดีนะคะ เวลาตอนนี้ก็ ค่ะคุณปราณีนะคะ ถึงนานอย่างน้อ เพิ่งจะถึง ไปรับเบ๊ะเร็ว <laughs> ไปรับเบ๊ะเร็ว ไปรับเบ๊ะเร็ว โอ้ใครเนาะดีใจสุดๆ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ
ใครดีใจสุดๆเนาะ